อ่าสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ ช่องเศษเงินหลังตู้เย็นบาคาร่านะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาเล่นนะครับ เดี๋ยวก็จะมาอัดคลิปให้เพื่อนๆได้ดู เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะใช้สูตรเก่าๆในกลุ่ม SATUHELPEr นะครับมาเล่น ซึ่งการใช้สูตรนะครับมันก็จะใช้ได้ดีก็เป็นช่วงเวลาไปนะครับ เราก็ต้องสังเกตดูดีๆว่าช่วงไหนสูตรไหนใช้ได้ดีนะครับ สังเกตง่ายๆก็เข้าไปดูในกลุ่มเพื่อนๆเรานี่แหละครับว่าสูตรไหนใช้ได้ดีในช่วงเวลาไหนนะครับ เราก็หยิบสูตรนั้นมาเล่น ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่จะเพิ่มนะครับโอกาสในการสำเร็จของเราให้ได้ง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับ นั่นก็คือเทคนิคการเดินเงินนะครับสำหรับการเดินเงินถ้าเกิดเราเดินเงินทบนะครับ เราก็จะมีโอกาสในการชนะโอกาสในการในการสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับ มันก็จะทำให้เราทำกำไรได้มากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราวันนี้เรามาลุยกันเลยนะครับกับไอ้สูตร Double Tap Double Tap นะครับโอ้โหลิ้นนี่รัวเหลือเกินนะครับแม่ลิ้นเป็นพันๆกันยังไงไม่รู้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับ ขอเล่นที่ห้อง global นะครับอ่ะเดี๋ยวเอาห้องนี้ก็ได้ครับ จี สี่ศูนย์สาม เนี่ยก็กำลังจะเริ่มกำลังจะเปิดพอดีนะครับ สิบห้า วิเนาะอ่า double tap นะครับ จะดู สอง ตัวแนวนอนตรงนี้นะครับ ตอนนี้เป็นน้ำเงินแดง น้ำเงินแดงต้องแทงที่น้ำเงินครับ ไม้แรกผมจะเล่นที่ สองพัน บาทนะครับ ถ้าเกิดไม่เข้านะครับ ผมก็จะทบไม้ถัดไปที่ สี่พัน บาทนะครับ การเล่นแบบนี้จะเพิ่มโอกาสในการชนะของเราให้มากยิ่งขึ้นนะครับ โอกาสในการสำเร็จในการทำกำไรของเราก็จะเพิ่มขึ้นอีกเท่าหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเราเล่นทบแบบนี้นะครับ โอ้โห ไม้แรกไม่น่ารอดนะครับ อ่ะ ก็โดนแปดหลังไปนะครับ อ่ะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็เทคนิคการเล่นของผมก็จะเตรียมเงินมาทบอีกหนึ่งไม้นะครับ ถ้าเกิดเราเข้าไม้นี้เราก็จะได้ทุนพร้อมกำไรไม้ที่แล้วกลับมาด้วยนะครับ อ่ะ สองตัวล่าสุดตรงนี้เนาะ เวลาดูสูตร Double Tap นะครับ ดูแนวนอนตรงนี้ น้ำเงินแดงนะครับ น้ำเงินแดงเราต้องแทงไปที่น้ำเงินนะครับ ไม้นี้ก็ใส่ไปที่น้ำเงิน สี่พัน นะครับสำหรับการทบนะครับ ก็ถ้าเกิดจะให้ดีเราก็ไม่ควรที่จะทบให้หลายไม้จนเกินไปนะครับ ข้อเสียของการทบหลายไม้นะครับ มันก็จะใช้ทุนเยอะนะครับ ถ้าเกิดเราพลาดมา เวลาเราตามคืนมันก็จะตามคืนได้ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าเราต้องเล่นแบบยาวนะครับ ถึงจะตามตามทุนคืนได้อ่ะไม้นี้เราก็บวกไปนะครับ เห็นไหมครับ พอเราเข้าไม้นี้นะครับ เราก็จะได้ทุนแล้วก็กำไร ของไม้ที่แล้วกลับมาด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็จะบวกขึ้นมาหนึ่งไม้แล้วบวกมา สองพัน นะครับ เทคนิคการเดินเงินก็จะช่วยเราได้แบบนี้นะครับ อ่า สองตัวแนวในแนวนอนนะครับ ตอนนี้เป็นน้ำเงิน เอ้ยไม่ใช่สิ เสมอน้ำเงินนะครับ เสมอน้ำเงิน ตามเทคนิค double tap ไม่มีนะครับ ไม่มีเดี๋ยวเราก็รอก่อนนะครับ เดี๋ยวรอเปิดหน้านะครับ เดี๋ยวเรารอเล่นเปิดหน้า ตอนนี้เห็นไหมครับ การเดินเงินแบบนี้เราถูกไม้หนึ่งผิดไม้หนึ่งนะครับ แต่เราก็ได้กำไรกลับมานะครับสำหรับการเดินเงินแบบนี้ ซึ่งมันจะทำให้เรามีโอกาสในการทำกำไรได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ อ่า คราวนี้นะครับ สองตัวในแนวนอนตรงนี้นะครับ ก็เป็นน้ำเงินน้ำเงินนะครับ น้ำเงินน้ำเงินตามสูตร double tap เราต้องแทงไปที่น้ำเงินนะครับ อ่า เราก็ใส่ไปที่น้ำเงิน สองพัน บาทนะครับ การเล่นทบนะครับ เราก็ไม่ควรจะเล่นที่ไม่ควรที่จะเล่นยาวมากนะครับ ถ้าเกิดเราไปพลาดช่วงท้ายๆ มันก็จะทำให้เราต้องตามกันอีกยาวเหมือนกันนะครับ สองไม้สามไม้นะครับ เวลาทบเนี่ยกำลังดีเลยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ บวกมาอีกหนึ่งไม้นะครับ ก็ได้มาอีก สองพัน อ่า คราวนี้นะครับ ก็สองตัวล่าสุดตรงนี้นะครับ น้ำเงินเสมอนะครับ น้ำเงินเสมอตามเทคนิค double tap ต้องแทงไปที่แดงครับ เราก็ใส่ไปที่แดง สองพัน บาทนะครับ ถ้าวันไหนสูตรเลื่อนสูตรเข้าดีนะครับ เล่นแป๊บเดียวเท่านั้นเราก็เห็นเงินก้อนแล้วนะครับ เล่นไม่นาน เวลาเล่นเราไม่จำเป็นต้องเล่นยาวครับ ก็เล่นเอาสัก สามสี่ ไม้อย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องเล่นยาวนะครับ เล่นยาวมากมันก็มีโอกาสพลาดเหมือนกันนะครับ อ่า ไม้นี้สูตรพลาดนะครับ ก็ลบไปหนึ่งไม้นะครับ แล้วก็ไม้หน้าเดี๋ยวเราก็จะทบเงินขึ้นไปอีกหนึ่งไม้นะครับ อ่า ตอนนี้นะครับ สองตัวล่าสุดตรงนี้เนาะ น้ำเงินแดงนะครับ น้ำเงินแดงตามเทคนิคเราต้องแทงไปที่น้ำเงินนะครับ แล้วก็ทบเงินไป ถ้าเกิดเราเข้าไม้นี้ เราก็จะได้กำไรกลับมาด้วยนะครับ เนี่ยเป็นข้อดีของการเดินเงินแบบทบโดยใช้ทุนนะครับ มันก็จะไปเรื่อยๆของมันนะครับ บวกไม้ไหนแล้วก็กำไรไม้นั้นนะครับ โอ้โห ศูนย์ทั้งสองฝั่งเลย เออ มีแต้มอยู่เว้ย ผีเข้าไป ผีเข้าไป โอเค เห็นไหมครับ เนี่ย คราวนี้นะครับ ถูกไหมผิดไหมแบบนี้นะครับ เราก็ได้กำไรกลับมาอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราได้กำไรอยู่ที่ หกพัน แล้ว เห็นไหมครับ ข้อดีของการเดินเงินแบบนี้นะครับ โอกาสในการชนะเราก็จะมากยิ่งขึ้น อ่า ตอนนี้นะครับ สองตัวล่าสุดตรงนี้นะครับ ก็เป็นน้ำเงินแดง น้ำเงินแดง เราต้องแทงไปที่น้ำเงินเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ แล้วเราก็มาเดินเงินที่ สองพัน ใหม่ การเดินเงินแบบนี้มันก็จะไปเรื่อยๆของมันนะครับ โอกาสสำเร็จสูงนะครับ แต่ต้องใช้ทุนนิดหน่อยในการเล่น แต่โอกาสชนะก็สูงครับ อ่ะ สี่แต้ม สามแต้ม โอเคครับ เพิ่มแต้มอยู่ ผีเข้าไป โอเคครับ เข้าจั่วแปด เห็นไหมครับ อ่า เราก็ได้มาอีกไม้แล้วเนาะ สำหรับการเล่นนะครับ เราไม่ควรที่จะเล่นยาวมากนะครับ ได้กำไรนิดๆหน่อยๆ เราก็ควรหยุดนะครับ เพราะว่าทุนของเจ้ามือเขามีไม่จำกัดนะครับ แต่ทุนของเรามีจำกัดนะครับ ถ้าเราได้กำไรแล้ว เราต้องรู้จักหยุดนะครับ อ่า ตอนนี้เงินในบัญชีผมมีทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ จากทุน หกพัน เนาะ ใช้เทคนิคในการเดินเงินแบบใช้ทุนทบนะครับ สองไม้ เห็นไหมครับ ถูกไม้ผิดไม้นะครับ แต่เราก็ยังสามารถทำกำไรได้นะครับ อ่า ตอนนี้ผมก็บวกมาทั้งสิ้นเนาะ แปดพัน บาท สบายๆนะครับ แป๊บเดียว อ่ะ ผมขอหยุดละกันนะครับ อ่า ได้กำไรแล้วก็ไปถอนเงินนะครับ เราก็ไม่ต้องเล่นยาวมากนะครับ โอกาสสำเร็จมันก็จะสูงยิ่งขึ้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวถอนดีกว่านะครับ เล่นแป๊บเดียวก็ได้กำไรมา แปดพัน นะครับ ก็สบายๆเนาะ ไม่ต้องเหนื่อยมากนะครับ อ่ะ ถอนออกมาทั้งหมดนะครับ ไม่ต้องเหลือไว้นะครับ เหลือไว้เดี๋ยวเราก็จะอยากเล่นอีกนะครับ มันจะทำให้เราวินัยเราไม่ค่อยดีนะครับ อ่า ก็รอสักครู่นะครับ รอสักครู่ ไอ้คาสิโนเขาก็จะโอนเงินกลับมาให้เรานะครับ เว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นต์นะครับ ฝากถอนรวดเร็วนะครับ จะมีความมั่นคงปลอดภัยมากกว่าเว็บเอเย่นต์เล็กๆนะครับ ก็สักพักนะครับ ไม่นานนะครับ เดี๋ยวเขาคงจะโอนกลับมาให้เรานะครับ เราสามารถกดถอนได้เองจากบัญชีของเราแล้วระบบก็จะโอนกลับมาคืนให้เรานะครับ ไม่นานนะครับ อ่ะ เห็นไหมครับ แป๊บเดียวก็เด้งมาแล้วเนาะ สำหรับเทคนิคเพิ่มเติมต่างๆนะครับในกลุ่ม SATUHELPEr เขาก็จะมี คนที่เล่นจริงนะครับ คนที่มีประสบการณ์ในการเล่นเขาก็จะคอยแนะนำเราเรื่อยๆนะครับ กลุ่มเพื่อนๆที่ใช้สูตรไหนใช้เทคนิคไหนในการเล่นที่เว็บ ct855 แล้วได้กำไรดีนะครับเขาก็จะ เอามาแนะนำให้เราได้ใช้ให้เราได้ดูนะครับ เราก็จะมีแนวทางในการเล่นที่ง่ายขึ้น โอกาสในการทำกำไรก็จะ สูงขึ้นเช่นกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะครับ ก็แอดไปขอเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ ที่ Line แอด สาธุห้าห้าห้านะครับ ก็สามารถเข้าฟรีได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ติดปัญหาอะไร นะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนอยากสอบถามเรื่องอะไรก็สามารถ แอดไปแล้วก็สอบถามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม